สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel นั่นเองนะผมแล้วนี่นะฮะ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก กับมังงะที่มีชื่อตอนว่า Giant Killing หรือชื่อแปลไทยเลยคือล้มยักษ์เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าการต่อสู้ในคราวนี้เนี่ยได้เป็นการเปิดศึกเอาฤกษ์เอาชัยนะฮะโดยการเปิดตัวของทาเคมิจินั่นก็คือการนึกถึงอดีตว่าทาเคมิจิเมื่อก่อนเนี่ยมันแกร่งใช่เล่นแต่แล้วพอมันโตมาเนี่ยมันก็เริ่มทำตัวหัวโปกนั่นคือการย้อมสีผมเนี่ยเป็นสีเหลืองและตัวเขาเนี่ยก็ไม่คิดสู้นะฮะขอโทษอย่างเดียวแต่พอมาในศึกการต่อสู้ครั้งนี้พระเอกเนี่ยก็เลือกที่จะสู้ใช่แล้วครับพระเอกเนี่ยซัดหน้าคาคุโจอย่างแรงคาคุโจในตอนนี้เนี่ยเห็นหมัดพระเอกที่ได้มีการต่อยมาเป็นเหมือนกับหมัดของพระเอกนะวัยเด็กนั่นคือตอนที่พระเอกเนี่ยเล่นเป็นฮีโร่และคอยช่วยเหลือเขาจากการถูกกลั่นแกล้งทำให้คาคุโจนะคราวนี้เนี่ยถูกทาเคมิจิต่อยอย่างแรงจนกระเด็นสีหน้าของทาเคมิจิเนี่ยคือเหวอมากเหมือนเขาเนี่ยก็ไม่อยากเชื่อว่าเขาเนี่ยจะต่อยได้ขนาดนี้ถ้าเกิดพูดแบบภาษาบ้านๆเลยก็คือไอสัตว์กูก็ไม่ได้ต่อยแรงนี่หว่าทำไมมันไปไกลจังวะส่วนคาคุโจในตอนนี้เนี่ยกำลังนอนอยู่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้หมดสตินะฮะแต่เหมือนตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังเหวออยู่เพราะว่าถูกพระเอกต่อยหน้าสายตาของทุกคนในตอนนี้ที่ได้จ้องมองเนี่ยถึงก็ตกใจน้องหนาวในตอนนี้เนี่ยอ้าปากค้างฮะเปยังกับปาจีนในตอนนี้เนี่ยถึงก็หยุดต่อสู้และหันมามองเฮ้ยและก็รวมถึงเพื่อนเก่าอย่างอาคุงด้วยสีหน้าของอาคุงในตอนนี้เนี่ยคือเหวอไม่ต่างกันอาคุงคงแบบว่าไอสัตว์อยู่กันมาตั้งนานทำไมมึงทำได้อย่างนี้ไม่เห็นบอกแต่แรกและการแสดงความเหวอนี้เนี่ยศัตรูก็เหวอไม่ต่างกันนะฮะในตอนนี้เนี่ยสีหน้าของนายทานี้เนี่ยคือเหงื่อตกนี่ล้อฉันเล่นหรือไงกันนะส่วนมอจี้ที่ว่าตัวใหญ่สุดในตอนนี้เนี่ยเขาก็ถึงกับตาค้างบ้านะและสุดท้ายเลยคือซันสึที่ว่าจากตอนแรกมันกำลังปากดีอยู่นะฮะก่อนเริ่มศึกแต่เหมือนในตอนนี้คำพูดมันเนี่ยก็ได้สบถออกมาว่าเย็ดแม่แล้วจากนั้นเสียงของจิฟุยุหรือน้องหนาวเนี่ยก็ได้พูดมาทาเคมิจินั่นน่ะสุดยอดไปเลยส่วนเซนจูในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้สบถถึงผัวเธอว่าและนี่มันอะไรกันเลยเนี่ยนี่ใช่ชายคนเดียวกันที่ได้เผชิญหน้ากับไมกี้ในศึกสามเทพหรือเปล่านะแต่ว่าฉันนะก็คาดหวังไว้อย่างนี้แหละเมื่อสิ้นเสียงของเซนจูหัวหน้าหน่วยห้าในตอนนี้อินุปี้เนี่ยก็ได้ชักยิ้มเล็กน้อย เหมือนตัวเขานะตอนนี้เนี่ยกำลังสะใจอยู่เล็กน้อย แล้วก็ตามมาที่มิซึยะมิซึยะในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่าทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยคือคนเดียวกันที่สามารถทำให้ชิบะไทจูนะเข่าทรุดได้ และเสียงของฮักไคเนี่ยก็ได้พูดมาพูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละและแองกี้เนี่ยก็ได้พูดเสริมมาว่าทาเคมิจินะยืนต่อสู้เป็นคนสุดท้ายในศึกเทนจิกุ และจากนั้นปาจินเนี่ยก็ได้พูดมาเยี่ยมงั้นพวกเราคงไม่สามารถแพ้เขาได้แล้วล่ะพวกเรานะทำได้ใช่ไหมล่ะและจากนั้นเปยังเนี่ยก็ได้ตอบรับปาจินเออได้เด้และจากนั้นมังงะก็ตัดไปหาจิฟุยุจิฟุยุในตอนนี้เนี่ยพูดเอาฤกษ์เอาชัยงั้นคราวนี้พวกเรานะก็ตามกัปตันของพวกเราไปเลยเมื่อสิ้นเสียงจิฟุยุในตอนนี้อินุปี้เนี่ยก็ได้ซัดศัตรูไม่ใช่แค่อินุปี้เท่านั้นแต่ว่าในตอนนี้เซนจูเปยังปาจินแต่ละคนเนี่ยกำลังออกลวดลายเสียงที่ดังขึ้นจากการปะทะกันกลางสนามนั่นคือเสียงของการโจมตีของฝั่งโตเกียวมาจิไคเหมือนในตอนนี้ของฝั่งโตเกียวมาจิไครุ่นสองเนี่ยกำลังมีใจในการต่อสู้และมังงะเนี่ยก็ตัดไปหาสไมลี่สไมลี่ในตอนนี้นะได้พูดแองกี้ไปว่าอย่าเพิ่งดึงหมัดนายก็แล้วกันนะแองกี้เข้าใจแต่แล้วแองกี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าเข้าใจแล้วนะแต่ว่าวันนี้ฉันน่ะจะเหวี่ยงหมัดฉันและจากนั้นมังงะก็ตัดไปหามิซึยะมิซึยะในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่าเดี๋ยวฉันดูหลังเองฮักไคเสียงฮักไคเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า ส่วนพวกแกน่ะอย่ามาอยู่หลังทากะจังนอกจากฉันเฟยซึ่งมันสองคนนี้เนี่ยกำลังดูเดือดในการปะทะและมังงะก็ตัดไปหาปาจินปาจินในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยน้ำหนักตัวมากนะฮะเขาเนี่ยจึงใช้ตัวเขาในการเข้าโจมตีตายปาจีนในตอนนี้เนี่ยกำลังใช้ร่างกายเขาในการเข้าชนศัตรูสมาชิกคันโตมันจิที่ได้เห็นเนี่ยจึงได้พูดไปว่าทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้กันเราฟ้าและเสียงของเปยางเนี่ยก็ได้ซัดหมัดใส่มันแล้วก็ได้พูดไปว่าปาจินน่ะก็เหมือนกอริลลานั่นแหละเพราะว่าเขาเนี่ยคือกอริลลาแต่มีสมองเว้ยไอ้โง่และเสียงของปาจินเนี่ยก็ได้พูดกับเปยางมาว่าไม่ได้มากมายเลยเลยเบือกเอ้ยและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดไปหาอินุปี้อินุปี้ในตอนนี้เนี่ยบุกเดี่ยวคนเดียวนะฮะก็สามารถโค่นได้ถึง สองสาม คนแล้วเมื่ออินุปี้สามารถใช้เท้าเขาในการจัดการศัตรูได้เสียงของอินุปี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่าโคตรกระจอกเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยกล้าพูดเลยว่าอินุปี้แม่งโคตรหล่อและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดไปหาเซนจูเซนจูในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกันนะฮะตัวเธอในตอนนี้เนี่ยกำลังบุกเดี่ยวซึ่งเซนจูในตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้เท้าไม่ต่างจากอินุปี้ในการเข้าโจมตีแต่เหมือนเซนจูในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าโซนนะฮะคงต้องรอเซนจูย้อนอดีตก่อนเซนจูในตอนนี้เนี่ยใช้เท้าขวาเธอในการเตะสมาชิกคันโตและเสียงของเธอเนี่ยก็ได้พูดมาว่าคนที่สิบสาม <laughs> เข้ามาสิฉันคาวารางิเซนจูจะจัดการหนึ่งร้อยคนด้วยตัวฉันเองเมื่อสมาชิกคันโตเห็นเช่นนี้เนี่ยสมาชิกคันโตแต่ละคนเนี่ยก็ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนสิวะโตเกียวมาจิใครแม่งอะไรของมันวะพวกมันเป็นปีศาจหรือไงกันวะสมาชิกของมันแต่ละคนน่ะแข็งแกร่งชิบหายเหมือนในตอนนี้กระแสของเกมเนี่ยกำลังจะไหลมาหาโตเกียวมันจิแต่แล้ววินาทีนั้นภาพของมังงะก็ตัดไปหาคาคุโจคาคุโจในตอนนี้เนี่ยกำลังเหม่อมองฟ้าอยู่เหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังขอพรนะฮะว่ากูไม่อยากมีบทเป็นตัววัดพลังและขณะที่คาคุโจเนี่ยกำลังขอพรอยู่ไมกี้นะฮะก็เดินมาแล้วก็ได้พูดว่าเหมือนนายในวันนี้เนี่ยจะถูกจัดการแล้วนะคาคุโจนายถูกจัดการทั้งๆแบบนี้อย่างนั้นเหรอนึกว่านี่เนี่ยจะถึงเวลาคนที่แกร่งที่สุดในเทนจิกุนะจะได้ออกโรงสิพอได้เห็นนายนะถูกจัดการไปแบบนี้แล้วนายคิดว่าเขานะตายเพื่อนายอย่างนี้อย่างนั้นเหรอเมื่อสิ้นคำพูดแอคเสียงของไมกี้ในตอนนี้คาคุโจเนี่ยก็ได้ตาโตเลยนะฮะเหมือนตัวเขาในตอนนี้เนี่ยจะมีไฟในการต่อสู้อีกครั้งและคาคุโจเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นและจากนั้นเขานะฮะก็ได้อ้างว่าแกน่ะจะไปเข้าใจอะไรกันร่างกายฉันน่ะกำลังวอร์มอยู่ฉันก็แค่รอเวลาให้เครื่องมันติดนะเมื่อสิ้นคำพูดคาคุโจคาคุโจในตอนนี้เนี่ยก็ได้วิ่งเร็วเลยซึ่งในตอนนี้จิฟุยุเนี่ยกำลังต่อสู้กับคนอื่นอยู่นะฮะและแล้ววินาทีนั้นจิฟุยุเนี่ยก็ได้หันมองและถึงแม้เขาในตอนนี้จะหันมองเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าความต่างชั้นของคาคุโจกับจิฟุยุเนี่ยค่อนข้างห่างชั้นกันมากทำให้คาคุโจเนี่ยสามารถเหวี่ยงร่างของจิฟุยุอย่างง่ายดายเหมือนกับว่าแค่เขาเดินผ่านเนี่ยจิฟุยุก็ได้เสียท่าซะแล้วและจากนั้นสไมลี่กับแองกี้เนี่ยจึงได้หันไปแต่เหมือนเขานะตอนนี้เนี่ยจะไม่สามารถตั้งหลักทันเช่นกันทำให้เขาสองคนในตอนนี้เนี่ยกระเด็นจากการถูกโจมตีและคาคุโจเนี่ยจึงได้พูดไปหาทาเคมิจิพร้อมกับเสียงคาคุโจที่ได้พูดอย่างมั่นใจว่าทาเคมิจิซึ่งเสียงนั้นแหละนะฮะทำให้ทาเคมิจิเนี่ยสามารถตั้งหลักได้ทันเขาเนี่ยจึงสามารถใช้หมัดในการตั้งรับการโจมตีได้ทำให้ในตอนนี้หมัดซ้ายที่ได้มีการต่อยไปเนี่ยถูกพระเอกของเราเนี่ยสามารถตั้งรับได้ทันเอาจริงนะถ้าเกิดมึงวิ่งมาแบบเงียบๆเลยนะฮะมึงต่อยทีเดียวเนี่ยพระเอกกูก็ปิวแล้วเสือกอยากโชว์หล่อไงเลยถูกพระเอกของเราเนี่ยตั้งการ์ดได้ทันเลยแต่ว่าถึงแม้พระเอกของเราเนี่ยจะสามารถตั้งรับการโจมตีได้ในตอนนี้ตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้ไถเล็กน้อยนะฮะจากการถูกคาคุโจต่อยซึ่งเมื่อเขาสามารถต่อยได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วนะฮะในการแอคหน้าเพื่อกู้คืนเกียรติยศของมังงะในตอนก่อนสายตาเขาในตอนนี้เนี่ยพยายามทำหน้าเคร่งขรึมอย่างไมกี้แต่มันติดตรงที่คาคุโจเนี่ยหัวล้านทำให้เขาเนี่ยไม่มีทรงผมในการถูกลมพัดกลับกลายเป็นตุ้มหูเขาที่ได้โบกสะบัดพัดลมแทนและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้แอคเสียงด้วยการดึงเสียงต่ำตัวเขาได้พูดมาว่า ฉันจำมันได้แล้วตอนนี้ สีหน้าของนาย คือสีหน้าที่ฉันน่ะเคยเห็นในวัยเด็กนายนะกลับมาแล้ว ฮีโร่และแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่าดุเดือดนะฮะเลือดพล่านกันเลยทีเดียว ตอนแรกผมคิดว่าจะมีการตัดไปที่การต่อสู้คู่อื่น แต่เหมือนในตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่ เนื่องจากว่าในตอนก่อนเนี่ยเราได้มีการแซวคาคุโจเนี่ยคือแบบว่ามึงแซวแบบแซวจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนอ่ะคือแบบเปิดตัวมาอย่างเท่แกร่งสุดในเทนจิกุอะไรอย่างนี้ เสือกถูกเซาต่อยหมัดเดียวไมกี้ซัดทีเดียวถูกทาเคมิจิซัดทีเดียว อาจารย์บอกว่าไม่ได้แล้วนะฮะโดนแซวเต็มทวิตเตอร์เลยหาว่าคาคุโจเนี่ยเป็นตัววัดพลังแบบนี้ยอมไม่ได้คาคุโจในตอนนี้เนี่ยจึงได้บอกไปว่าไมกี้ชุบชีวิตกูทีกูมีใบชุบไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็มาแนว life coach เลยนะฮะ เขาไม่ได้ตายเพื่อให้แกเป็นอย่างนี้ซะหน่อย เรียกได้ว่าคำพูดนี้เนี่ยค่อนข้างจี้จุดใจดำมากคาคุโจในตอนนี้เนี่ยจึงได้ลุกขึ้นเพราะก็ได้อ้างไปว่าแกไม่เข้าใจเลยนะ อุ่นเครื่องโว้ยอุ่นเครื่อง กูละหำจริง ๆ เลยคาคุโจ และมังงะในตอนหน้าเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันนะฮะระหว่างเพื่อนวัยเด็กนั่นก็คือทาเคมิจิและคาคุโจ เหมือนมังงะในตอนหน้าเราจะยังไม่เห็นการต่อสู้คู่อื่นนะฮะแต่ถ้าเกิดถามผมนะว่าถ้าเกิดคาคุโจเนี่ยถูกจัดการไปเนี่ยคันโตมันจิเนี่ยจะมีใครเก่งกว่าคาคุโจไหมตอนนี้คือไม่มีแล้วนะฮะยกเว้นคนเดียวเลยนั่นก็คือไมกี้ดังนั้นนะถ้าเกิดทาเคมิจิเนี่ยสามารถจัดการคาคุโจได้เนี่ยกล้าพูดเลยว่ากำลังใจมาเต็มร้อยแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนสิถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนจะคิดว่าพี่ครับพี่พูดอย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าคาคุโจเนี่ยมันเก่งกว่าผู้ที่ครองคันโตเมื่อก่อนอย่างนั้นเหรอฉายาเสือขาว White Leopard อย่างวากาฉายาผาแดงเลสคลิปอย่างเบงเคเนี่ยเอาจริงนะผมไม่กล้า confirm ว่าคาคุโจเนี่ยเก่งกว่าเขาสองคนหรือเปล่า แต่คือเมื่อก่อนน่ะเขาสองคนก็ถูกปูมาว่าเก่งสุดแล้วในญี่ปุ่น แต่คือแบบบทจะแพ้คือแพ้เลยอ่ะคุณเข้าใจไหมดังนั้นในตอนนี้นะผมขอตัด สองคนนี้ออกไปก่อน เพราะยังไงซะเนี่ยก็ไม่ได้สู้กับทาเคมิจิอยู่แล้ว คู่ต่อสู้เขานะคงจะไม่พ้นเซนจูกับอินุปี้แน่นอน โอเคนะฮะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ